สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ rakna tarot นะคะ และสวัสดี ทุกๆคน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ วันนี้เป็นพลังงานของทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีคน อยากฝากข้อความรัก ถึงคุณ มีคนอยากบอกคุณเหลือเกินว่า เขาคนนั้นของคุณอยากฝาก ข้อความอะไรถึงคุณผ่านไพ่ในวันสำคัญ มีอะไรจากเขา อยากส่งถึงคุณ ในวันนี้ บอกคุณผ่านไพ่ เรามาให้ไพ่ เล่าเรื่อง ข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณเหลือเกิน แต่ไม่กล้าพูด ขอส่งข้อความผ่านไพ่ถึงคุณจะได้ไหม ถ้าได้ ขอให้คุณรับคลิปนี้ เหมือนโชคชะตานำพาให้เราได้มาพบกัน ได้มารักและผูกพัน เรามีความรัก ให้เธอ เราเฝ้ามองเธอ เรามีความสุขที่เราได้มองเธอ เรามีความสุขที่เราได้ มอบความรักให้กับเธอ แล้วเธอมีความสุขเหมือนกับที่เรามีความสุขไหม ยามใด เราอยากบอกเธอว่า ทุกครั้งที่เรา มองเธอ เรามีความสุข ที่ได้มองเธอ ทั้งยามหลับและยามตื่น เราอยากมอบ ส่งความรักให้กับเธอ เรามีความสุขนะ ที่ ได้อยู่กับเธอ ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเธอ แล้วเธอล่ะมีความสุขไหม เราอยากบอกเธอว่า เธอมีความสดใส ในตัวของเธอเอง แล้วเธอล่ะ มอบความรักให้เราเหมือนที่เราให้กับเธอไหม วันนี้เราอยากบอกเธอ อยากบอกให้เธอรู้ว่า โชคชะตาได้นำพาเราให้ได้มาพบมาเจอกัน แล้วสร้างความผูกพัน เกิดขึ้นในหัวใจ เราทั้งสองคน บางครั้ง เราเคยนั่งคิดว่า มีแค่เราจับมือไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน สร้างความรัก ให้สดใสและสวยงาม เพื่อเป็นพลังให้กันและกัน เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน เมื่อเวลาที่เราคิดถึงเธอ มันทำให้เรามีพลัง ที่จะเดินต่อไป เธอเหมือนดวงดาว ที่สวยงามอยู่บนท้องฟ้า เมื่อเวลาส่องแสงให้กับเรา เรามีความสุข อบอุ่นหัวใจ เราอยากให้เธอได้รู้ ว่าเธอมีค่ากับเราแค่ไหน เธอมีค่าต่อใจเราแค่ไหน หัวใจดวงนี้ของเรา ยกให้เธอไปหมดแล้ว แล้วเธอล่ะ ในหัวใจเธอ มีเราบ้างไหม เราจะจับมือเดินไปกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ ว่าวันนี้ เรามีแต่เธอ ที่เป็นกำลังใจให้กับเรา เรามีความสุขนะ ที่มีเธอ ความรักของเรา มันคือรักที่ไร้เงื่อนไข ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ความรักของเราก็ยังคงอยู่ และมันจะนำพา เป็นพลัง ให้เราและเธอ ก้าวไปสู่ ความสุข เราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน วันนี้เรามีเธอ เธอมีเรา เราจะเดินไปด้วยกัน เราอาจจะ เรากับเธอ อาจจะเป็นคู่กัน คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอ เป็นคู่แท้ ที่ตามกันมาจากอดีตชาติ หรือภพชาติ ก็ได้ เพราะความรู้สึก ที่เรามีต่อเธอนั้น มันไม่มีเงื่อนไขใดๆ เรามีแต่ความรักให้กับเธอ ความรักที่เต็มไปด้วยความรักจริงๆ มันเหมือนโชคชะตา นำพาเราสองคนให้ได้มาพบเจอ ได้พบเจอกัน รักกัน มีความผูกพันให้ซึ่งกันและกัน เราอยากบอกเธอว่า เมื่อมีเธอ โลกใบนี้มันช่างสดใส มันช่างเต็มไปด้วยความสุข แล้วเธอล่ะ เป็นเหมือนกันไหม เราอยากบอกเธอว่า เราคิดถึงเธอ เราอยากไปหาเธอ เราจะสร้างความหวังไปกับเธอ เธอจะเปิดประตูรับเราไหม หัวใจของเธอ พร้อมที่จะรับเรา เข้าไปอยู่ในนั้นหรือยัง แต่สำหรับเรารับเธอเข้ามาเต็มหัวใจแล้ว และเรามีความรักให้กับเธออย่างไร้เงื่อนไข เราเต็มใจ ที่จะรักเธอ เราอยากบอกว่า ความรักที่เรามีให้กับเธอนั้น มันช่างสวยงาม เหลือเกิน เราอยากมีเธอไว้อยู่ข้างๆ เพื่อสร้างความรัก และสิ่งดีๆ ร่วมกัน แล้วเธอล่ะ คิดเหมือนเราไหม วันนี้เรามีข้อความส่งถึงเธอด้วยนะ เธอพร้อม รับฟังความรู้สึกของเราหรือยัง ข้อความที่เราอยากบอกเธอ ในวันนี้ เขาดาวก็แค่เปลี่ยนปี แต่เรารักเธอไม่เปลี่ยนใจ เราอยากตื่นมา เห็นเธอเป็นคนแรก ขอบคุณนะ โลกใบนี้ที่ทำให้ฉันมีเธอ รอยยิ้มเธอทำให้โลกนี้สดใส เธอคือคำตอบที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต อดีตไม่สำคัญ ขอให้เรามีกันก็พอ เธอคือคนที่ใช่ใจมันรักเธอไปแล้ว ขอบคุณที่ทำให้คนคนนี้มีความสุข เธอคือทุกสิ่ง ในความจริงและความฝัน คิดถึงเธอนะ เธอคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ฉันตามหา เธอคือคนพิเศษที่สุดของฉัน จับมือกันไว้อย่างนี้ตลอดไปนะ ฉันคือพู่กัน เธอเป็นสีสันที่มาเติมเต็ม เธอเติมเต็มในส่วนที่ฉันขาดหายไป โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีความสุขกับการงาน การเงิน ความรัก และขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ